สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนไปงานสัมมนาโภชนาการที่พัทยากัน ออกเดินทางกันเลยค่ะ เราตั้งหลักจากกรุงเทพมหานคร และมากันที่ veranda ค่ะ วันนี้เรามากับบริษัทแอปบอร์ด วันนี้ก็จะมีนักกำหนดอาหารจากหลายๆโรงพยาบาลค่ะ มาถึงเราก็ไปกินมื้อเที่ยงกันก่อนเลย โรงแรมที่นี่สวยมากๆค่ะ และมาถึงก็พร้อมกับข้าวห้าอย่างบนโต๊ะเลยค่ะ บรรยากาศชิลๆ และตบท้ายด้วยของหวานค่ะ ก่อนไปประชุมเรามาดูบรรยากาศกันก่อนเลยค่ะ ยามเที่ยงแสงแดดแรงจ้ามากค่ะ
โรงพยาบาลรัฐแล้วก็ทางส่วนของภาคเอกชนแพทย์นะคะพยาบาลนะคะนักโภชนาการหรือที่อยู่ในโรงพยาบาลแล้วก็นักกำหนดอาหารมี
กินข้าวเสร็จมาฟังอาจารย์บรรยายกันต่อค่ะ
quality of care ก็หมายความว่ามีคุณภาพในการที่ได้รับการรักษาหรือมาตามหลักฐานเชิงประจักษ์หรือ evidence
เราก็จริงจังอยู่นะ เรื่องเกมเราก็จริงจังไม่แพ้กันค่ะ เล่นทุกเกม คุณพี่เขาก็จริงจังนะ เวิร์กช็อปก็มีค่ะ และได้เวลาพักผ่อนแล้ว ได้เข้าห้องพักแล้วจ้า พาไปดูห้องพักกันค่ะ นี่ veranda กับน้องปลาหมึกที่เป็นสัญลักษณ์ของที่พักที่นี่ค่ะ พาไปดูบรรยากาศในห้องกัน อันนี้เป็นโซนห้องน้ำค่ะ และพาไปดูระเบียง วิวที่เห็นจะเป็นวิวตึกและวิวทะเลค่ะ นี่ถ่ายรูปกับน้องปลาหมึกซะหน่อย พาไปชมข้างล่างกันต่อค่ะ มุมนี้เป็นมุมมหาชนมากๆจ้า คนเยอะมาก ที่พักที่นี่ก็จะติดชายทะเลแบบนี้เลย ระหว่างรอเราหิวมากต้องไปหาขนมรองท้องจ้า และในที่สุดก็ได้เริ่มเวลาของมื้อเย็นแล้ว นี่เป็นเมนูเรียกน้ำย่อยค่ะ และก็ตามมาด้วยราวอาหารมากมาย และทะเลเผา ระหว่างกินก็เรียนเชิญตัวแทนกลุ่มไปนำเสนอผลงานของเราค่ะ และตบท้ายกันด้วยของหวาน และชมการแสดงของพี่ๆตัวแทนบริษัทแอปบอทค่ะ พามาดูบรรยากาศตอนกลางคืนกันบ้างค่ะ มาต่อกันวันที่สองค่ะ มาเริ่มต้นด้วยอาหารเช้ามากมายที่ทางโรงแรมจัดเตรียมไว้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบุฟเฟ่ต์ หมูปิ้งก็มีจ้า เปล่าเบเกอรี่ ผลไม้ และอาหารอื่นๆอีกมากมายค่ะ เริ่มกินได้จ้า ก่อนไปประชุมก็ไปดูบรรยากาศทะเลยามเช้ากันก่อนค่ะ นี่ อันนี้เป็นสระว่ายน้ำที่สวยมากๆเลย ถ่ายรูปไปสักหน่อยจ้า สัมมนาเสร็จแล้วก่อนกลับก็ไปกินข้าวกันค่ะ มาที่ร้านมุมอร่อย บรรยากาศร้านก็ประมาณนี้ อาหารเยอะมากค่ะ อันนี้เป็นเดอะแก๊งทีมวินเนอร์ของเราค่ะ ต่อกันด้วยคาเฟ่ก่อนกลับค่ะ ร้านนี้บรรยากาศน่ารักมากจ้า และคนก็เยอะมากๆ มาตอนเที่ยงเช่นเดิมค่ะ มุมถ่ายรูปเยอะแยะเลยล่ะ และรูปที่ได้ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงตอนนี้ค่ะ